เอาละครับผมมาพูดถึงตัวนี้กันนะครับ อันนี้คือ อึ๊บโอ้ย inu กัมมี่วุ้นสำเร็จรูปเจลาตินสอดไส้แยมกลิ่นสตรอเบอรี่ตาโอเคนะครับผมรูปร่างก็ประมาณนี้ฮะ เป็นรูปก้นนะครับผมของชิบะอินุ วิธีการแกะนะฮะโดยความที่มันแกะดูไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับขออนุญาตนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงขาก่อน เดี๋ยวหลักการในการแกะคืออะไรเนี่ยกู นี่นะครับผมแกะออกมาแล้วนะครับผม รูปร่างเป็นอย่างนี้นะฮะ ทำไมกูไม่ตั้งกล้องดีๆเนี่ยฮะ รูปร่างของไอตัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับผมอืม เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูนะโอเคครับเรากลับมาแล้วนะฮะเราเดี๋ยวเราเปิดมากินเลยนะฮะ อืมกลิ่นแม่งแยมกลิ่นแยมชัดๆเลย อืม อืม เหนียวอ่ะ อืมอืมเหนียว อืมอืม อืม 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 หลังจากที่กินหมดแล้วนะครับผมรสสัมผัสคือเหนียวมากนะครับ วุ้นสำเร็จรูปเจลาติน มันเป็นวุ้นที่เหนียวจีๆนะครับผมแล้วก็รสชาติก็สตรอเบอรี่ครับผมความหนึบหนับไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมมีแต่เหนียวเหนียวเหนียวนะครับผม สำหรับใครที่ชอบไปดูได้นะครับผมใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผม inu กัมมี่นะฮะราคาก็ไม่ได้แพงนะครับผมก็ไปดูกันได้นะประมาณ สิบกว่าบาทยี่สิบบาทมั้งประมาณนี้มั้ง เออช่างแม่งเรื่องราคาไว้เจอกันสวัสดีครับ